โอเคครับทุกคนก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมที่แบบผมบอกว่ามีสาวทักไลน์มาหาผมนะครับทุกคนผมก็ได้แบบไปคุยต่อจากคลิปนั้นก็ผมก็คุยต่อประมาณวันสองวันแล้วผมก็ไม่ได้ตอบอีกเลยนะครับผมไม่ได้เข้าไปตอบแชทน้องเขาสักเท่าไหร่นะครับผมก็มาดูความคืบหน้านะครับผมว่าเป็นยังไงโอเคเข้าไปดูในไลน์กันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในไลน์แล้วครับผมเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนให้ดูว่าคุยอะไรกันบ้างครับผมนี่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 เจอแล้วทุกคนนี่ น้องถามว่าแกทำช่องปะเหมือนเราเคยเห็นผ่านๆอะแกน่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充。
นี่แล้วผมก็ตอบไปแล้วทุกคนน้องถามว่าอ๋อใช่ใช่ครับผมเราทำช่องอืมตอบไปว่าผมทำช่อง YouTube นะครับผม น่ารัก ธรรมดาที่ไหนล่ะก็ว่าธรรมดาที่ไหนอะทุกคน <laughs> แกมีแฟนยังอะ เฮ้ยเข้าประเด็นเฉยเลย ถามว่ามีแฟนยังก็ ธรรมดาคนโสดครับน้องๆก็ต้องตอบไปครับ ผมก็ตอบไปเลยครับทุกคนว่าเราโสดมาสี่ห้าปีแล้วครับว้าว ดูหล่อเลยเฮียโสด แล้วแบบเหมือนเขาไม่เชื่อเว้ยใช่เปล่าครับแกคนที่ไหนเนี่ยเขาถาม ครับผม แกคนกำแพงใช่ปะอ่าอันนี้เขาถาม เห็นแกเคยบอกไปในคลิปสักคลิปนึงนี่แหละ เฮ้ยทุกคนน้องเขาดูคลิปผมด้วยอ่ะทุกคน เขาน่าจะแบบตามสืบตามสืบผมว่ะทุกคน เออแล้วผมก็ตอบไปนะครับทุกคนว่าใช่ครับคนกำแพงครับผม จริงดิเรามีบ้านอยู่กำแพง เฮ้ยแล้วก็แล้วก็บอกว่า บังเอิญมากแล้วแล้วผมก็ตอบไปเว้ยทุกคนจริงครับเราว่าเธออันนี้ตอนแรกผมไม่เชื่อเขานะครับผมว่าบ้านเขาอยู่กำแพงผมก็เลยพิมพ์ตอบไปนะทุกคนว่าจริงครับ เราว่าเธอปั่นเราคงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกใช่ไหมทุกคนผมไม่แบบบังเอิญหรอกเอ๊ะทักหาเราแล้วก็คือแบบเขามีบ้านอยู่ที่กำแพงเลยประมาณนี้มันคงไม่ใช่หรอกมั้งครับทุกคนใช่ปะ น้องเขาก็บอกว่าเราว่าจะกลับไปกำแพงอาทิตย์หน้าเฮ้ย อย่างนี้ต้องนัดเจออย่างนี้ต้องนัดเจอเลยอย่างเงี้ยอืม แล้วแล้วแล้วผมก็ตอบไปนะทุกคนว่าจริงหรอบังเอิญบังเอิญจังเลยเขาบอกจริงๆแล้วผมก็แบบหายไปเลยผมไม่ได้ตอบมานานมากดูดิทุกคนดูดิจริงๆหายเลยฮ่าแล้วเขาส่งสติ๊กเกอร์มาดู เธอหายไปไหนอ่ะแล้วผมก็เพิ่งมาตอบเขาเมื่อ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 วันไหนวะเมื่อวานนะทุกคนเออเนี่ย แล้วขอโทษแล้วผมก็ตอบเขาไปว่า จริงปะเนี่ยอาทิตย์หน้าที่จะกลับมากำแพงครับผมก็ เขาบอกว่าจริงครับผมแล้วก็เหมือนเขาน้อยใจไว้ทุกคนคิดว่าจะไม่ตอบแล้วเนี่ย เราจะนัดยังไงดีวะทุกคนจะเอายังไงดีวะ โอเคทุกคนผมก็พิมพ์ไปว่าถ้าเธอกลับมาจริงอ่ะผมจะให้เขาเว้ยน้องเขาเว้ยถ่ายรูปแบบตอนนั่งรถอะนั่งรถทัวร์กลับมานะครับทุกคน ดูสิว่าจะกลับจริงหรือเปล่าอ่ะอืมหรือว่าเขาปั่นเล่นก็ไม่รู้นะครับนะครับ ทุกคน ว่าจะกลับจริงหรือเปล่านะครับ เราจะมารอดูกันว่า เขาจะกลับจริงหรือว่าเขาจะโม้หรือว่าเขาจะแกล้งปั่นเราเฉยๆนะครับผมโอเค โอเคครับทุกคนก็ถ้าเกิดเขามาจริงหรือว่าอะไรหรือผมนัดได้แล้วก็ผมจะถ่ายเป็นคลิปมาให้ทุกคนดูเลยนะครับผมว่าตอนผมไปเจอเขาที่ขนส่งแล้วผมจะถ่ายถ่ายตอนอยู่บ้านแล้วก็ ไปรอที่ขนส่งแล้วก็ จะถ่ายที่ขนส่งเลยนะครับผมว่าเขามาจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาโม้ผมหรือเปล่าครับทุกคน ค่าน้ำมันไม่เท่าไหร่หรอกจริงขนส่งแค่หน้าปากซอยบ้านพี่เองนอนๆโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยว มารอดูว่าจะนัดเจอได้หรือเปล่าว่าเขาจะมาจริงหรือเปล่าครับทุกคนโอเคบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า